สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดศูนย์สอนภาษาอังกฤษแห่งใหม่ของ British Council ประเทศไทย วันนี้เวลา 9:05 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คเขตประเวศทรงเปิดศูนย์สอนภาษาอังกฤษแห่งใหม่ของ British Council ประเทศไทย เพื่อขยายโอกาสด้านการศึกษา ช่วยพัฒนาทักษะทางภาษาอังกฤษแก่เด็กเยาวชน ให้ได้เรียนกับอาจารย์เจ้าของภาษา เป็นการรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนและโลกที่มีการแข่งขันมากขึ้น นอกจากนี้ยังสนับสนุนให้หน่วยงานภาครัฐได้เพิ่มพูนความรู้ภาษาอังกฤษ โดยร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการจัดโครงการผู้ช่วยสอนภาษาอังกฤษ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศประธานแผ่นศิลาฤกษ์ทรงเจิมบ้านน้ำใจไทยเพื่อนพึ่งพายามยากและทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่อำเภอท่าวุ้งและบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี วันนี้เวลา 16:13 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปประทานแผ่นศิลาฤกษ์ทรงเจิมบ้านน้ำใจไทยเพื่อนพึ่งพายามยากให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยและทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่อำเภอท่าวุ้งและอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีณวัดถ้ำตะโกพุทธโสภาอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี ในการนี้ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่เจ้าอาวาสวัดพร้อมกับถวายถุงยังชีพแด่พระภิกษุสงฆ์และทรงรับฟังการบรรยายสรุปผลการดำเนินงานโครงการสร้างบ้านน้ำใจไทยเพื่อนพึ่งพายามยากพร้อมทั้งประทานเข็มที่ระลึกของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยแก่ผู้ให้การสนับสนุน สืบเนื่องมาจากเมื่อปีที่ผ่านมาราษฎรในพื้นที่นี้ประสบเหตุมหาอุทกภัย สร้างความเสียหายแก่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่พังเสียหายทั้งหลังเป็นจำนวนมาก และจากสภาวะเศรษฐกิจส่งผลให้หลายครัวเรือนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยได้ร่วมกับจังหวัดลพบุรีและหน่วยงานต่างๆดำเนินการสร้างบ้านให้กับผู้ประสบอุทกภัยที่บ้านพังเสียหายทั้งหลังที่ได้รับการคัดเลือกจากชุมชนใน 3 อำเภอได้แก่ท่าวุ้ง บ้านหมี่ และอำเภอเมือง ทั้งหมด 65 ครอบครัว ซึ่งสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 โดยคณะกรรมการกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจากเงินบริจาคของประชาชนผ่านครอบครัวข่าว 3 ให้การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างบ้านจำนวน 65 หลังพร้อมกับซื้อเครื่องนอน อุปกรณ์เครื่องครัว อาทิ เตาแก๊ส หม้อหุงข้าวไฟฟ้า ตู้เย็น พัดลม และถังเก็บน้ำขนาดบรรจุ 1,000 ลิตร มอบให้บ้านที่สร้างทั้ง 65 หลัง รวมเป็นเงิน 18,100,257.50 บาท จากนั้นทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ที่เคยประสบอุทกภัยเมื่อปีที่ผ่านมาซึ่งไปเฝ้ารับเสด็จอยู่ภายในบริเวณวัดโดยประทานสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นและเงินช่วยเหลือแก่ราษฎรที่เจ็บป่วย รวมทั้งคนชราและผู้ด้อยโอกาส และทรงซักถามถึงสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรด้วยความห่วงใย ที่ผ่านมาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและพัฒนาสิ่งแวดล้อมภายในชุมชน รวมทั้งหมู่บ้านต่างๆที่ประสบอุทกภัย มีการจัดฝึกอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการนำสิ่งของเหลือใช้มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์โดยการทำถ่านชีวมวลจากขยะแห้ง เศษใบไม้และเปลือกใบไม้ และนำขยะเปียกโดยเฉพาะเศษอาหารนำมาทำน้ำหมักชีวภาพ ทำปุ๋ย รวมทั้งทำสารตั้งต้น EM สำหรับใช้บำบัดน้ำเสีย ตลอดจนคัดแยกขยะเพื่อรีไซเคิลจำหน่ายเป็นรายได้ นอกจากนี้ยังจัดระบบระบายน้ำ จัดเก็บน้ำเสียแต่ละครัวเรือน รวมทั้งสำรวจสุขภาพอนามัยของผู้สูงอายุ และราษฎรที่เจ็บป่วยนับเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของราษฎรให้ปลอดภัยทั้งยามปกติและยามมีภัย ต่อจากนั้นเสด็จไปทอดพระเนตรบ้านน้ำใจไทยเพื่อนพึ่งพายามยาก บ้านของนายวรวุฒิทัศะ บ้านเลขที่ 18/3 หมู่ 8 ตำบลบ้านชี อำเภอบ้านหมี่ หนึ่งในจำนวน 65 คนที่ได้รับมอบบ้านครั้งนี้ ในการนี้ได้มีรับสั่งเกี่ยวกับการแพ็คของในถุงยังชีพของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ที่บรรจุสิ่งของต่างๆไว้ถึง 32 รายการ ซึ่งต้องมีการบรรจุที่ถูกวิธี
ตอนนี้มันใหญ่ เพราะว่าทราบว่าชาวบ้านบ้านด้วย ว่าปลูกชอบกันหรือเปล่า ชอบ เขาบอกมาเลยว่าต้องการสิ่งนี้นะต้องการอย่างนี้ ก็สะสมมาเรื่อยตอนนี้ก็17 กิโล32 อย่างในถุง
หนักขึ้นเรื่อยๆครับ
หนักขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เป็นแลมโบ้แล้วค่ะ พระองค์พากับพระองค์หญิงต้องยกกันบางทีไปแจก 3,000 ถุง 5,000 ถุงก็ อุ้มให้ชาวบ้าน ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าหนักบอกหนักบอกมา
พอรับแล้วเซเลยครับ
ก็ให้ช่วย
แล้วก็อยากให้พระองค์หญิงยกด้วย เป็นมงคลกับชาวบ้าน
แต่ยกถุงละ 17 กิโล 3,000 ถึง 5,000 ก็เหนื่อยเหมือนกัน ทหารนี่เหือตกเลยที่ส่งของให้
และได้ประทานแผ่นศิลาฤกษ์ให้กับนายวรวุฒิเจ้าของบ้าน รวมทั้งมีรับสั่งให้อยู่เย็นเป็นสุขและรู้จักประหยัดเพื่อลดรายจ่ายในครอบครัว พร้อมกับทอดพระเนตรบริเวณบ้านซึ่งมีการปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงกบเลี้ยงปลาในบ่อ ขณะนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์และส่งมอบให้ผู้ประสบภัยเข้าอยู่อาศัยแล้ว 60 หลัง ยังเหลืออีก 5 หลัง คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในเดือนตุลาคมนี้ โดยเป็นบ้านยกสูง 2 เมตร หลังคามุงด้วยกระเบื้องที่ทำมาจากวัสดุกล่องนมและกล่องน้ำผลไม้ ซึ่งมีคุณสมบัติกันความร้อนได้ดีและทนทาน ถือเป็นบ้านต้นแบบน้ำใจไทยขนาด 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และห้องอเนกประสงค์พร้อมระเบียง ซึ่งได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยเทคนิคลพบุรี และวิทยาลัยเทคนิคจากจังหวัดต่างๆ ในสังกัดงานอาชีวศึกษา 20 แห่ง รวมทั้งกำลังพลจากมณฑลทหารบกที่ 13 ร่วมดำเนินการก่อสร้าง จากนั้นเสด็จไปทอดพระเนตรบ้านของนายสำเริงจี้เงินบ้านเลขที่ 24 หมู่ที่ 7 โดยมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ได้ฝึกอบรมอาชีพให้แก่สมาชิกทุกครัวเรือน พร้อมทั้งสนับสนุนวัสดุและอุปกรณ์ให้เลี้ยงไก่พันไข่ กบ ปลาและปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภค รวมทั้งเพาะเห็ดนางฟ้าและทำน้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาล้างจาน สบู่ แชมพู ตลอดจนทำน้ำหมักชีวภาพ เพื่อไว้ใช้บริโภคภายในครัวเรือน และเพื่อลดค่าใช้จ่าย ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรชั้นบนของบ้าน ซึ่งมีครอบครัวของนายสำเริงเฝ้ารับเสด็จ และได้มีรับสั่งซักถามถึงความเป็นอยู่
มาชมบ้านด้วย ว่าปลูกชอบกันหรือเปล่า ช่องสามก็ ช่วยกัน ด้วยกับมูลนิธินะจ๊ะ ต้องขอบคุณช่องสามก็ด้วย อ๋อ ดีใจเพราะว่า แล้วก็ขนของเข้าใจเลยค่ะ จ้ะ ก็มีอะไรที่บอกแล้วกันนะถ้ามีอะไรเดือดร้อนนะจ๊ะ
การที่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยมีความทุกข์ยากทรัพย์สินเสียหายจนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ และได้รับการช่วยเหลือในครั้งนี้ยังความซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยต่อราษฎรอย่างหาที่สุดมิได้
ผู้แทนหน่วยงานและประชาชนร่วมกันถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ที่ศาลาสิริราช100 ปีโรงพยาบาลสิริราชตลอดทั้งวันในวันนี้มีข้าราชการผู้แทนสมาคมชมรมรวมถึงครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาและประชาชนไปถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาทิชมรมส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุโรงพยาบาลตะโหมดจังหวัดพัทลุงวิทยาลัยการอาชีพบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีคณะสตรีคริสตชนไทยสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารโรงเรียนเอกชนจังหวัดลพบุรีกลุ่มกองบุญสวัสดิการวันละบาทเพื่อประชาชนจังหวัดราชบุรีโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์จังหวัดนนทบุรีนอกจากนี้ยังมีคณะนายกเทศมนตรีเมืองนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ผู้บัญชาการกองพลที่ 1 รักษาพระองค์นายอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารผ่านศึกพร้อมด้วยทหารผ่านศึกที่พักรักษาตัวในโรงพยาบาลและนายนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภาพร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภา
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะคะ พักสักครู่ช่วงต่อไปรับชมเก็บตกกับคุณพัชรศรีเบญจมาศวันนี้คุณวีรินทิรานาทองบ่อจรัสและดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ